เวลาถ่ายรูปครับด้านข้างของ
ยืดตัวตรงๆเลยครับยกถวายหลวงตาเลยครับอย่ารอครับอย่ารอ
ยกเลยครับคุณยายยกเลยครับยกไหวไหมยกไม่ไหวแตะนะครับยกน้ำนะครับ อ่าพี่พอนะครับ
ยกเลยคุณแม่ยกเลยครับ ยกถวายหลวงตาอย่ารอครับอย่ารออย่ารออย่ารอ
พอแล้วครับพอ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 ครับพอขอบขอบขอบคุณมากครับพอครับ ถ่ายด้านข้างได้ครับแต่ด้านหน้าครับ
ยกถวายเลยครับไม่ต้องรอครับยกน้ำถวายเลยครับ
ยกเลยครับยกยกยกครับยกเตรียมยกครับ หันนั่งลงนะครับนั่งลงนั่งลง
จับน้ำถวายนะหลวงตาก่อนครับ ยกน้ำถวายหลวงตาครับไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอยกยกเลยครับยกเลย
พี่ครับ ขอความกรุณานั่งลงนี่นะครับเวลาถ่ายบันทึกภาพนะครับ
จับยกขึ้นยกขึ้นเลยครับจับยกขึ้นเลยไม่ต้องก้มต่ำ
ขอบคุณครับ ยกเลยครับเตรียมยกเลยครับเตรียมยกเลย
นั่งตัวตรงๆครับ
เตรียมยกครับเตรียมยก
อ่ายกน้ำถวายหลวงตาเลยครับอย่าให้สะดุดครับ
พี่อย่าเดินผ่าน อย่าตัด
ถวายเลยครับถวายเลย
ยกครับเตรียมยกครับเตรียมยกเลยครับ
เนาะ
เตรียมยกพี่พอนะครับเตรียมยกครับ
อ๋อนี่ครับข้างหน้านี่นะ
อ่ายกเลยครับยกน้ำเลยครับยกน้ำเลย
เอาครับ นั่งตัวตรงครับนั่งตัวตรง
ยกน้ำครับยกน้ำ ยกน้ำนะครับยกน้ำเลยครับ
นั่งตัวตรงครับนั่งตัวตรงยกขึ้นมาอย่าก้มอย่าก้ม
ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม นะครับไม่ต้องก้ม
หลวงตาไม่ต้องก้มมาเคาะนะครับ
อ่าเตรียมยกนะครับ
ยกสูงๆเลย
สองเมตรมาปุ๊บยกเลยมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ
อ้าวยกน้ำเลยจ้า ถวายหลวงตาก็ยกขึ้นมานะครับ
เราจะถ่ายรูปครับบันทึกภาพนะครับนั่งลงครับขอความกรุณานั่งลงด้วยนะครับ ห้ามยืนนะครับ
นั่งตัวตรงเลยครับอ้าวน้ำยกเลยจ้ายกถวายหลวงตาไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอ
ยกครับยกยกยกเตรียมยก เตรียมยกเลยครับเตรียมยก ไปเลยครับได้ไปนะครับต่อนะครับ
ยกเลยค่ะ ยกถวายหลวงตาเลยจ้ะยกเลยครับไม่ต้องรอครับ
ยกครับเตรียมยก
ยกเลยครับไม่ต้องรอครับ
สิ่งของที่ห้ามนะครับห้ามโดยใดๆทั้งสิ้นครับดอกไม้ก็ห้ามโปรยนะครับ ยกยกยกครับยก
ยกไม่ไหวจับจับไว้จับไว้
ถ้ายกไม่ได้แตะไว้นะครับ ถ้าหนักสองแผ่นขึ้นไป
อ่าถวายหลวงตาเลยครับถวายหลวงตาเลยครับถวายเลย ถวายหลวงตาเลยครับจับไว้ครับ
ยกเลยครับยกเลยยกเลยยกเลยครับ
สองแป๊กจับไว้
อ่านั่งลงครับนั่งลงครับนั่งลงครับนั่งข้าง ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากใจครับชาวร้อยเอ็ดเป็นคนพูดพูดง่ายครับพูดง่ายขอบคุณมากครับ อ่า
เอาจับเลยครับจับน้ำถวายหลวงตาเลยครับจับเลย
ยกครับยก จะเตรียมยกแบบน้ำเลยครับเตรียมยกเลย
จับไว้จับไว้ถวายหลวงตา
ยกครับจะยกไม่ได้แตะไว้ครับ
จับไว้ครับจับไว้เอายกเลยครับแม่
ยกเลยครับยกเลยยกเลย
ยกขึ้นมาเบาๆยกขึ้นมา หนักๆหน่อยก็ไม่ต้องยกครับซ้อนไว้
เตรียมยกครับเตรียมยกเตรียมยกนะครับ
เอายืดตัวตรงๆอย่าก้มครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
ยกครับเตรียมยก
ไม่ต้องก้มนะครับหลวงตาไม่ต้อง
อ่าสแกนด้านหลังครับ
นั่งตรงๆเลยครับยกเลยรอเลยฮะยกน้ำรอเลย
อ่าชุดขาวสแกนด้านหลังแล้วโน่นโน่นโน่นบันทึกภาพ
อ่ายกน้ำถวายหลวงตาเลยจับ
ยกครับยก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 ครับยกรีบยกครับรีบยกเลยรีบยกเลยครับ
จับ จับไว้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ รีบมากครับ สอง สองเมตรระยะห่างสองเมตรนะครับเตรียมยกขึ้นมาได้เลยนะครับ
ตั้งตรงหัวตั้งตรงครับหัวตั้งตรงนะลูกหัวตั้งตรง
ไม่ใช่เรามัวถ่ายรูปพอใกล้มาปุ๊บรีบยก
ยกสูงหัวตั้งตรงไว้ครับอาจารย์จะได้เร็วขึ้นนะครับ
ดอกไม้เลยตกไปท่านเหยียบเป็นบาปอยู่นะครับประมาณ เตรียม
นั่งตัวตรงเลยครับนั่งตัวตรงเลยไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
ทุกคนไม่ต้องเดิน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 หลังหลวงปู่นะครับเราสแกนเลยห้ามห้ามเดินผ่านจบเลยครับโอเคขอบคุณครับ ยกครับยกยก เตรียมยกครับเตรียมยก ไอ้ตุ๊กตานี่ถวายไหมไม่ถวายออกไหมลูก
อ่ายกเลยครับแม่ยกไหวไหม อ่าไม่ไหวก็จับไว้ไม่ไหวจับน้ำไว้จับน้ำถวายครับ
ครับถ้ายกไม่ไหวแปะไว้นะครับวางไว้แล้วแปะไว้นะครับ แผ่นเดียวยกขึ้นเลยนะครับแผ่นเดียว
ตั้งตรงไว้ครับยกหัวสูงไว้นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานถวายนะครับตั้งจิตอธิษฐานถวายนะครับ
เตรียมยกนะครับเตรียมยก
อะไรเก็บกลับบ้าน
ประมาณสองเมตรสามเมตรนะครับเตรียมยกขึ้นเลยครับเริ่มบันทึกภาพได้แล้วครับ เริ่มบันทึกภาพก่อนเลยครับแล้วก็ยกครับ อ่ายกเลยครับยกเลย
ตั้งจิตอธิษฐานถวายนะครับ